ถ้าคุณอยากให้แฟนของคุณเนี่ยเอาอกเอาใจคุณไปตลอดทั้งชีวิต คุณต้องเข้าใจกฎของคำชมสะกดใจครับจำไว้ครับ คำชมคือเหยื่อล่อที่ทรงพลังที่สุดที่ทำให้คนติดคุณเหมือนหนูที่ติดกาว เวลาจะชมเนี่ยสวยจังหล่อจังดูดีจังเท่จังเด็กป.2 มันก็ชมได้ครับแต่คนที่ชมให้อีกฝ่ายมันติดกับดักและรู้สึกประทับใจคุณได้มากที่สุดในชีวิตไม่มีใครที่เขาประทับใจเท่ากับคุณได้อีกแล้วเนี่ยคือการชมอะไรครับชมสิ่งที่เขาให้ความสำคัญการคุยกับคนเนี่ยก่อนจะชมคนเนี่ยครับคุณต้องถามก่อนว่า อะไรครับที่สำคัญในชีวิตสำหรับเขา คุณเคยถามเขาไหมพอเขาตอบมา1 2 3เนี่ยคุณเนี่ยนะครับนี่คือวัตถุดิบที่คุณต้องทำนี่คือวัตถุดิบที่คุณต้องชม 3.2 ครับคือสิ่งที่เขาภาคภูมิใจครับ ก่อนจะชมคนเนี่ยต้องถามก่อนครับว่าอะไรครับคือสิ่งที่เขาภูมิใจ บางคนภูมิใจที่ได้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่บางคนภูมิใจกับความสำเร็จบางคนภูมิใจกับหน้าที่การงานบางคนภูมิใจกับสิ่งต่างๆพวกนี้คุณต้องถามก่อนแล้วคุณค่อยจับตรงนี้ ขึ้นมาชมครับอีกฝ่ายจะรู้สึกทันทีครับว่าคุณเป็นคนเดียวและเป็นคนแรกในชีวิตที่เข้าใจเขาถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักนะครับอยากให้แฟนหลงไหลและต้องการให้แฟนที่อยู่กับคุณเนี่ยนะครับไม่มีอีโก้กับคุณอีกเลยนะครับไม่พยายามเอาชนะคุณอีกเลยครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตแฟนอีโก้ครับนะจากราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาทครับคนจะวางอีโก้กับคุณก็ต่อเมื่อเขาเห็นคุณค่าของคุณคนจะวางอีโก้ก็ต่อเมื่อเขารู้สึกว่าคุณตอบสนองความอยากของเขาได้คนจะวางอีโก้ก็ต่อเมื่อเขารู้สึกว่าคุณไม่มีใครมาแทนที่คุณได้อีกแล้วนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครอยากได้เนื้อหาเรื่องนี้โดยเฉพาะคนที่อีโก้จัดๆนะครับมีเทคนิคในการปราบคนอีโก้มากกว่า 27 เทคนิคครับจากราคาเต็ม 8,900 ครูคมให้โปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้นะครับอยู่ที่ 990 บาทครับสิทธิพิเศษเฉพาะคนที่ capture คลิปนี้ส่งไปที่ LINE แอดนะครับ